ครับ
ร้อยเอ็ดนะครับ
พ่อเทียมนะครับ
อ่ะข่าววงกลมนี่ครับ
เออ เดี๋ยวคุยสิ
เลขรับร้อยเอ็ด
นี่นะครับ ต้น
ค่ะ
ต้นตำรับเลยเซียนร้อยเอ็ด
ค่ะ
ตามจนเจอนะพ่อเนาะ
นำหาจนพ่อ
เออ
เจอตัวจริง
มาตามถึงนาเลยได้นี่ วันนี้
แม่นคักมันบ่เนี่ย
เพิ่นได้หน้าอยู่พุ่นเลย
อืม
ม้วยไปซื่อนี่
ครับ
โอ้
มารอทางช่องอยู่นี่เลยนะพ่อเนาะ
มาท่าบอกตั้งโดนแล้วว่าซั่น
แขนละบอกอะมา
ค่ะ
อืม โทรบอกป้าแตนเด้
ไปไปตู่สิมาพะว่า
ครับผม
มาอีหลีตัวเนาะบ่แม่นเล่นๆตัวนี้ มาหอดมาถึง
เป็นจั่งใด วางอั่นปีใหม่
โอ้ยบ่ได้กินฮอดเหล้า
อือม่วนบ่
ใครแน่อยู่ดอก กินเหล้าอยู่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ก้งโบกเดียวเขาให้นายกให้โอ้พวกอบตให้
บ่ บ่เข้าบ่เลขซั้นเด้
งวดนี้งวดว่าหันว่าเขา
บ่
อืม
บ่เขาก็คือบ่เขาซั่น
อืม
มันบ่เขาเลยงวดว่าหัน
บ่พ่อ
บ่เข้าคือบ่เข้า
อืมบ่เขาบ่เขาเลยว่าเถอะ
เข้าคือเข้า
เออ เขาคือเขา เอาปากกาแล้วมากับสมุดมาเลยหยิบหยิบ
เดี๋ยวพ่อเพิ่นนั่นก่อนคุยก่อนเดี๋ยว
เพิ่นเขียนไว้แล้วเพิ่นเขียนโอ้
ว่าสิบอกตัวหนึงสิบอกตัวหนึงอีกนะ
เดี๋ยวพ่อ
โอ้มีอีกตัวหนึง
เดี๋ยวให้เพิ่นสอก่อนเพิ่นถามก่อน
คุยกันแป๊บนึง เพิ่นไปเอาอันของอันนี้เพิ่นอยู่
พ่อสูตรสูตร
จ้ะ
โอ้เราไปเอาของอยู่
พ่อนี่ทำมานานแล้วเหรอครับผมเข้าบ่อยไหมสถิตินี่เข้าบ่อยไหมพ่อ
นานแล้ว เขาบ่อย
โอ้
บ่เกินสามงวดสูงสุดนี่งวดนี้มันห่างเลยว่าต่องวดเนี่ยงวดผ่านมาเหมือนกัน
คือ ไม่เกินสามงวดนี่คือเข้าเหรอครับพ่อเข้าสามงวดติดอย่างเงี้ยพ่อ
เข้าเข้า เขาติดเลยบอกจังซี่นะคันสมมติมันออกมาเนี่ยบ่เกินสามงวดติดว่าต่อก็หลอกตัวหนึงแล้วนะ
ครับครับ
งวดว่าหลังอะบ่ติดงวดหนึงงวดสามติด
โอ้จะเป็นแบบนี้ตลอด
เป็นแบบนี้ตลอดและ
ปีหกแปดนี่หลุดประมาณกี่งวดพ่อ
หกแปดเลย
ปีที่ผ่านมาเมื่อกี้เนะครับ
ที่ผ่านมา
โอ้ยงวดบ่ใครเฮ็ดเด้เลขอันนี้
บ่
บ่ใครเฮ็ดมาเฮ็ดมาเฮ็ดผู้เดียวเอา
เปิดเผย โอ้
เลขไปเล่งเลขผู้เดียวก็มันก็ถือเรื่อยนะ
ถือเรื่อยเลยบอกพ่อ
ถือเรื่อย แต่บ่มีเงินซื้อ
มีแต่บอกเขาอย่างเดียว
จะบอกเขาอย่างเดียว พวกเขาก็ถือน้ำอยู่
ว่าแล้วเขาให้ค่าน้ำชากาแฟบ้างไหม
บ่เขาว่าให้แล้วคนชาวบ้าน
ว่า อืม
โอ้เขาถือเขาบ่ให้ค่ากาแฟ
บ่
บอกเขาถือแต่เขาบ่ให้
บอกใครเขาไม่มีใครให้
อืมเขาบ่ให้เลย
ถือคนใดก็บ่ให้
บ่ให้
โอ้ย
โอ้
บอกทางช่องเด้อบาทนี่จังสิได้ว่า
ส่วนมากของพ่อเป็นบนหรือเป็นล่างครับ
มันบทหนึ่งล่างจังหนึ่งมีสองชุด
มีสองชุด มีหลายหางป่ะพ่อแต่
ชุดละชุดละสี่โต
ฮะ
ชุดละสี่โต
โอ้ไม่ไม่หลายนะพ่อเนาะกลับด้วยไหม
บ่หลาย แล้วกลับเฮาให้กลับเองแล้วแต่
ครับ
ใจเฮาว่าต่อกัน
โอ้ทั้งสองตัวสามตัวเลยนะพ่อเนาะ
ตัวสองตัวแล้วสามตัวบ่มี
เอาสามตัวไม่มีเหรอครับพ่อ
บ่มี
สองตัวอย่างเดียวบ่พ่อ
เห็นแต่สองตัวสองตัวอย่างเดียว
ถ้าเขาเขาตรงๆบ่
เอาเขาตรง
อืม
วันนี้เอาซีใส่เด้อเลขหลักร้อย
หลักร้อยเอาสี่ใส่ อืม
ตามสถิตินี่เดินดีบ่พ่อ
ครับ
เดินดีอยู่เด้
เป็นเลขสูตรอย่างเดียว
หลักร้อยเคยหลุด
ไม่มีฝัน
ผมมีฝันเลขล็อกอย่างเดียว
หืม
ล็อกอย่างเดียว ล็อกเอาอยู่ไหมพ่อ
เลขล็อก
อยู่
โอ้
ล็อกออกได้บ่พ่อ
ออกแม่งแม่งว่าสามงวด สูงสุด
อ๋อ ถ้าเลขล็อกสามงวดเลยบ่อ่
อืม
เลขล็อกเองกันล่ะ
า
เลขล็อกเอง
สำหรับเลขล็อกของพ่อ
สามงวดนี่ไม่ธรรมดานะพ่อเนาะถ้า
สามงวดด้วยย้อนพุ่นแหล้วคันพูด
เออ
เอาได้
คันผมมีเงินหลายก็ได้ผมไม่ร้อนพุ่นแหล้ว
เค็งเค็ง
อืม
พ่อได้เลขมาแต่ใส่ก่อนอันสูตรที่เพิ่น
มีวิธีเฮ็ดเอง
ฮะ
ได้บอกต่อ
เฮ็ดเองบอกโอ
เออ
โอ
อื
้
้
ม
ถ้าอยากเรียนด้วยนี่สอนไหมพ่อ
บ่บ่สอน
บ่สอนวะ
พวกชุดก่อนมารู้จักได้ล่ะวิธีเฮ็ดน่ะ
บ่
บอกเขาบอกเขาแล้ว
อืม
ตู้ยังรู้เลย
โอ
ค่ะ
้
มันเป็นสูตรลับเฉพาะเนาะ
รับเฉพาะ
คันบ่ถูกใจนี่บ่ปล่อยไปแท้
อืมบ่ปล่อยเลยว่าซั่น
โอ
โอ้
้
ไม่ฮักนี่ไม่บอกเลยนะพ่อเนาะ
บ่ฮักบ่บอกเลย
แม่นอยู่แสดงว่าพ่อฮักทางช่องอยู่ถึงมาบอกในวันนี้นะพ่อเนาะ
ค่ะเพิ่นก็สิมีใจให้เฮาอยู่เด้
แมนขอ
เพิ่นบอกเฮาอยู่
ขอให้ได้ตัวเลขก็โอเคแล้วนะ
อืมแม่นอยู่
แม่น
ใช่ไหมครับพ่อ
มาถ่าแต่บ่ายสองพุ่นเนาะ
ค่ะ
ว่า
สองรอบ
ตาตะวายสองพุ่น
สิเมื่ออั่นบ่พ่อ
ค่ะแต่ว่าไอ้ตัว
จนว่าไปเอาพวกเข้าคอก
เดี๋ยวค่อยก็เลยเขานี่น้ำอยู่นั่นล่ะเอากินน้ำแล้ว
เฮ้อืม
อ่าไม่ไม่สนใจแล้วควายเนี่ย มาบอกเลขก่อนนะพ่อเนาะ
บอกเรียกแล้วเขาจะกลับไปเอาเขาคอก
โอ้
อืม
แง้มๆ
ก็เลี้ยงผู้เดียวตัวนี้แหละ
บ้า
เมียก็บอกมานำ
อืม
บอกขายก็ว่าขายอยู่นี่
เป็นสูตรที่คุณพ่อห่วงนะ ถ้าไม่รักไม่บอกนะ FC นะ
เอาแง้มๆสักตัวได้ไหม
สุดยอด อืม
ขอแง้มๆสักตัวหนึ่งเลขวิ่งหน่อย
มักตัวใดเอามักเอาตัวมักเนาะตัวมักนี่คือตัวใดปู
นี่ นี่
นะ
นี่ล่ะตัวใด
นะพ่อแง้มตัวเดียวดูเลขวิ่งตัวใดขอได้
อ่านให้แหน่เห็นว่าก็ได้
วิ่งตัวไหนพ่อวิ่งเนี่ยเอา
ม้วนไว้ม้วนไว้
วิ่งตัวใดคะ
วิ่งวิ่งแปดเลย
วิ่งฮะ
สองแปด
หึ
ว่าจะได้ก็พ่อวิ่งตัวใด
วิ่งวิ่งแปดวิ่งแปดวิ่งแปด
ตัวเดียวบ่
ตัวเดียว
วิ่งแปด
บนหรือล่างพ่อ
บน
บน
วิ่งแปดตัวเดียวบนนะคะ FC
ข้างล่างเลขเจ็ดนะ
ล่างเล่นเจ็ด มันกอดคอกันมามีโอกาสบ้างไหมพ่อ
แอน
อืมสำหรับเลขของพ่อวิ่งตัวใดพ่อ
วิ่งแปด
ตัวเดียวบ่
ตัวเดียวร้องสอง
วิ่งแปดลองสอง
ร้องสอง
อ่ะลองสองดูพี่น้อง
ถือว่าไม่หลายหาง
ถ้าแม่นว่าเลขจับคู่พ่อสิให้จักอ่าโตข้างวันนี่ให้จักคู่
มีสองคู่กันเลย
มีแค่สองคู่ เลขจับคู่มีจักคู่เกาะ
นี่แปดแต่ที่มักมักอยู่สองตัวเลยนะ
อ๋อ มีแปดคู่ แต่ว่าตัวเด็ดตัวดีมันนั่น
แปดตัว นี่เลขแปดคู่นั่นแหละ
สอง ค่ะ
แยกให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างเหรอพ่อ
แม่นล่างบนเป็นล่างล่างเป็นล่าง
ครับก็เตรียมมันแยกให้ด้วยครับเด้อ
คือตัวนั้นไม่ได้
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ
เดี๋ยวจะบอกตัวหนึ่ง
เอา
ศูนย์ศูนย์
แบบนี้
จากว่า
อืมฮะ
เป็น
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
อีหยังพ่อ ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์นี่คืออะไรพ่อ
อ่าบอกตัวหนึ่ง
ว่า
บอกตัวหนึ่ง
อ่าตัวเดียวตัวนั้นล่ะอีกตัวนี้บอกบอกใครได้เนี่ยผมก็ที่บอกเนี่ย
ศูนย์ศูนย์ โม่
หมายว่าสี่ศูนย์ศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์
โอ้
สี่ร้อย
400
อ่า
สี่ศูนย์
พี่น้อง
สี่ร้อยเออสี่สอง
ศูนย์
ตรงกับเลขเชือก
ศูนย์นั้น
อั่น พ่อนิยมเลย 400 เลาก็ได้ตัวนี้
สามตัวสี่ศูนย์ศูนย์
ขนลุกเลย
อืม
มาสั่น
สี่ร้อยพี่น้อง
ตรงกันเลยสี่ร้อย
สี่ร้อย
400 ว่าซั้น
สี่ร้อยด้วยเด้อพี่
400 00ว่าซั่น
ถ้าไม่ฮักนี่ไม่บอกเลยนะพ่อเนาะ
มาอีหลีบ่ล่ะ
มันมันบ่บอกเด้ครับว่า
สูตรนี้ทำมากี่ปีแล้วพ่อได้มานี่
บ่ได้ซื้อพ่อบาทดอกที่ว่าศูนย์
โอ้หลายปีแล้วเพิ่นเฮ็ดน่ะ
สี่ศูนย์
จักปีแล้วพ่อ
ถึงสามสิบปียังพ่อ
สองสามสองสามปีแล้ว
บ่มีอยู่บ่
ฮะ
เฮ็ดมาสองสามปีแล้วบ่ค่อยบอกไผ
นี่แหล้วเนาะเลขสอง
อ๋อสูตรนี้
ว่าซั่น
เอาอย่าว่าอย่ามาตัวนี้นะว่า
แต่ก็เดินดีตลอด
เดินดีตลอด
บ่ได้ซื้อพ่อบาท
ถามเพิ่นนะ
อืม
ไปทางอื่นแล้วทางยโสเขาก็ถาม เขาก็ถือเรื่อย เขาถามวิธีเฮ็ด
ถ้าได้มาจากพ่อนี่คือเจ้ามือนี่ย่านเลยบอกพ่อ
เออ
ตัวไรถาม
เขาบอกเขาบ่บอกจากมือเขาอีกบอกสื่อเองเลย
บ่
โอ้อ่านบาทนี่ล่ะพี่น้อง
สำหรับแนวทางบนพอเทียมจะให้วงกลมตัวใดครับ
อ่า
เนี่ยสองแปดเนี่ย
สองแปด
โอ้ย หกสอง
อืม
มีหกสองค่ะ
นี่หกสอง
ไอ้วงกลมเลขสองแปดบ่พ่อ
มันบ่ละเอียดมันบ่มีสี่ศูนย์ศูนย์
สองแปดข้างบนแล้วน่ะ
อืม
อืม
ครับ ไม่เกี่ยวกับล่างนะพ่อเนอสองแปดชุดเดียวบ่พ่อ
เดียวล่างอืม ชุดเดียว
ครับแนวทางล่างนะพ่อ
ล่างก็เล่นนั่นเล่นเจ็ดสองอ่ะ
เจ็ดสอง
เซียนร้อยเอ็ด
แล้วมักตัวนั้นล่ะเรียกเรียกเรียกกันสี่ศูนย์ศูนย์กันไว้ซื้อหรอกลองลองเล่นเบิ่ง
ขนาด
ที่รักลอย
ขนาดมาทีมหน่อยเลยนี่
อืม
กล้องไหม
พี่น้องตัวเลขของคุณพ่อเทียมนะคะ รับร้อยเอ็ดค่ะเบิ่งกันชัดๆไปเลยนะ
อืมไป
ครับ
คะพี่น้อง
โอ้ถ้าพ่อบอกว่าถ้าเกิดไม่ฮักไม่บอกเด้อ
ฟังแคท
บ่
FC
บ่ฝันเลยเห็น
หักบ่บอกเด้เนี่ย
อือ
บ่พ่อ
ฮะ
คักอยู่
บ่ฝันจักเที่ย
บ่ฝันบ่ฝันเขาบ่ถือจักเทื่อฝันเลขอะ
เพิ่นสิยกแล้วสิถือไปใส่
อืม
เพิ่นสิยกแล้วนี่
คือสามทำมาแล้วสามปี
อืมเรียนมาแล้วสามปีเขาแทบทุกงวด
เข้าแทบทุกงวดเลย
เจ็ดแล้ว
อืม แต่ก็มีหลุดบ้างนะพ่อเนาะ
นี่รุดบ้าง
เออ
อืม
ถ้าเข้าทุกงวดก็จะเหมือนอรหันต์นะพ่อเนาะ
มันคืออรหันต์โพดเดี๋ยวค่อยนำมาขานะเจ้ามือ
ว้า
นะคะขึ้นมาก่อน
บอกว่าได้แบบนั้น
เอาบัดนี้พร้อมไปพี่น้อง
โตนี้เดินบ่พ่อ
อืม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไปตัวไหน นั่นล่ะสองตัวนั่นล่ะ
พร้อมแล้วบ่เอา
ครับ
พร้อม
พร้อมแล้วก็โชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะปู่เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอ
นี่เด้อ ตัวม้วนไว้น่ะ
ตัวมุ่นไว้
สองตัว
เออเอามือลงต่ำ
เออพอดี
เอาเอามือออกอีกนะพ่อ
ๆมือออกจากอันโตสุด เออ นั่นล่ะเอ
เออจะสั้นละพ่อ
อ เหมาะปู่เหมาะเหมาะเหมาะ
ตัวมุ่นไว้นะคะ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อตัวมุ่นไว้แล้วว่า
เซียนร้อยเอ็ดนะครับ พ่อเทียม
อืมบนเป็นบนลางเป็นลาง อืมแคปหน้าจอ
เซียนร้อยเอ็ดนะคะ อันนี้ชุดเต็มเลยพี่น้อง
อืมแม่นบ่ซั่น
หันมานิดเดียวพ่อ นิดเดียว
บ่ชัดอยู่เลย
หันหน้าคนหันหน้าหันเลข
โอโอเคพอก็ดีแล้วค่ะ
ตายบ่พ่อนี่
อืม
โอเคนะคะ เดี๋ยวเด้ออ่ะขยายกล้องให้ FC เบิ่งคักๆก่อนว่าชัดว่าสั่นเดี๋ยวนะพี่น้องใจเย็นๆ
โอ้ทางนั้นไลฟ์สดบ่หนิ
ให้เบิ่งชัดๆอยู่ บ่ได้ไล่เด้
บ่
สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเทียมนะครับ รับเมืองร้อยเอ็ดนะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับ บน 8 รอง 2 นะครับ จับคู่นะครับจะมี 6 2 2 8 8 4 และ 40 นะครับสำหรับคนทุนหน่อยนะครับ วงกลมสีแดง 28 บนยางเดียวนะครับเด้อสำหรับแนวทางล่างนะครับว7นะครับว7เม็ดเดียวนะครับสำหรับแนวทาง 2 ตัวนะครับ ให้มานะครับ 72 38 94 50 คนทุนน้อย 72 เม็ดเดียวนะครับอ่าสำหรับตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อพ่อเทียมเพิ่มเติมให้นะครับ 0 0 นะครับ 3 ตัว 400
มักกะจัดเนาะ
ขอบคุณคุณพ่อหลาย
ขัดก็ผ่าน
ๆนะคะย้ำเป็นแนวทางใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางพี่น้อง
แม่นอยู่ดอก
ขอบคุณป้าเทียมค่ะ